สวัสดีครับ ชื่อวราจันทยานนท์นะครับ ก็ชื่อพีนะครับผม ผมก็เป็นผู้จัดการของแบรนด์ ARTSTORY By autistic thai ครับ ครับผมก็ ARTSTORY ครับก็เป็นธุรกิจเพื่อสังคมนะครับผม ซึ่งเราก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนเป็นในเป็นในรูปแบบของ Social Enterprise ก็คือธุรกิจเพื่อสังคมครับ ซึ่งแบรนด์ ARTSTORY เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรใช่ไหมครับ คือเราเริ่มต้นมาจากการที่เราฝึกน้องๆออทิสติกนะครับ โดยใช้ศิลปะบำบัดเข้ามาช่วย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นถึงการพัฒนาของน้อง เห็นถึงศักยภาพที่เด็กๆเขาวาดภาพออกมามีการพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็มีเอกลักษณ์หรือว่าความถนัดเนี่ยที่โดดเด่นต่างกันออกไป ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยดึงจุดเด่นเหล่านั้นเนี่ยครับเอามาต่อยอดมาพัฒนาไปเป็น product ต่างๆ รวมไปถึงการรับจ้างออกแบบงานหรือว่าการร่วมงานกับองค์กรต่างๆเนี่ยครับผมเพื่อที่จะ ใช้สิ่งเหล่านี้ครับมาสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับน้องๆออทิสติกครับผม ในแต่ก่อนนะครับถ้าพูดถึงศิลปะที่ ARTSTORY เนี่ยได้เริ่มต้นมาเนี่ยครับส่วนมากเนี่ยน้องๆก็จะวาดลงไปบนเฟรมถูกไหมฮะลงบนแต่กระดาษร้อยปอนด์อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งพอพอเหมือนเรากลับมามองในยุคนี้แล้วเนี่ยครับมันมีการพัฒนาหรือว่าการก้าวหน้าก้าวกระโดดไปอย่างมากเลย ซึ่งเราก็เห็นถึงสิ่งรอบตัวของเราไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างๆ หรือว่าในโลกออนไลน์ หรือว่าในโลกรอบตัวเราเนี่ยครับผมมันมันพัฒนาไปเรื่อยๆ มันมีสิ่งใหม่ๆเนี่ยเข้ามามากมายแล้วมันปรับเปลี่ยนมากขึ้นนะครับ ซึ่งอย่างแรกที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือการผันตัวจากออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ ดังนั้นเนี่ยครับเราก็เห็นช่องทางตรงนี้ครับ เป็นสิ่งที่เราอยากจะผลักดันน้องๆแล้วก็พัฒนาให้เขาเนี่ยได้ก้าวตามโลกทันมากขึ้นครับ ก็หลังจากที่เราเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคสมัยตอนนี้แล้วครับผมตอนนี้เราก็เลยอยากจะพัฒนาศิลปินของ ARTSTORY เนี่ยครับให้ก้าวมาสู่ในโลกของดิจิทัลหรือว่าโลกของ Multiverse ซึ่งตอนนี้ครับเด็กๆ หรือน้องๆศิลปินของเราเนี่ยครับก็มีความสามารถที่หลากหลายมากขึ้นครับเรามีการ upskill ให้เขาไม่ว่าจะเป็นพวกของงานกราฟิก ทางด้านงาน เอ ไอ งาน Illustrator ต่างๆ หรือว่างานแอนิเมชันเนี่ยครับที่ที่น้องๆเนี่ยเขา เขาพัฒนาขึ้นโดยสามารถใช้เมาส์ปากกาได้เก่งขึ้นนะฮะมีความคิดสร้างสรรค์โดยในการใช้งาน Photoshop ตรงนี้ครับมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเดินทางก้าวมาสู่ในผลงานของ เอ็น เอฟ ที ตรงนี้ครับผม ก็พูดถึง Artstory เอ็น เอฟ ที First Collection นะครับผมซึ่งโปรเจกต์ตรงนี้ครับเราจะ launch ภาพวาดของน้องๆออกมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ภาพครับซึ่งทางด้านซ้ายมือของผมเนี่ยครับก็จะเป็นหนึ่งใน ยี่สิบห้า ภาพครับที่จะ launch ออกมาให้ทุกคนเนี่ยได้จับจองกัน ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับในแพลตฟอร์มของ OpenSea นะครับผมอ๋อซึ่งยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมที่ผู้ที่ได้จับจองภาพของน้องๆหรือมีการสั่งซื้อภาพของน้องๆเนี่ยครับก็จะได้งาน เอ็น เอฟ ที ไปด้วยแล้วก็ได้งาน original ของน้องๆเนี่ยครับส่งไปให้ถึงที่บ้านด้วยเลยครับผม ก็จริงๆสามารถติดตามผลงานน้องๆนะครับผ่านช่องทางของ Facebook กับ Instagram เลยครับผม Artstory by Autistic Thai นะครับแล้วก็ Instagram เนี่ย artstory underscore store นะครับผมเรายังมีช่องทางเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางครับสำหรับผลงาน เอ็น เอฟ ที นะครับผมก็สามารถเข้าไปใน Discord ครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Artstory เข้าไปได้เลยครับก็จะมีผลงานน้องๆเนี่ยค่อยๆปล่อยออกมาเนี่ยครับให้ให้ทุกคนได้ได้เสพงานศิลป์นะฮะได้ได้ได้มาจับจองภาพของน้องๆกันด้วยครับผม ขอบคุณครับ